วันนี้นะครับคุณวุฒิจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่รุ่นพี่เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรื่องนี้ผ่านมาได้ประมาณสัก35ปีละนานมากๆครับผู้ฟัง35ปีเรื่องของเด็กหญิงซอครับแม่แค่ฟังเรื่องนี้ก็ทำให้นึกถึงเรื่องราวของเด็กหญิงสำเนียงขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับวุฒิ
สวัสดีครับพี่เก่งครับผม
สบายดีนะ
สบายดีครับ
เด็กหญิงซอคนนี้ครับชื่อเขามายังไงอะไรยังไงอะครับวุฒิ
ครับผมงั้นเดี๋ยวเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับผม
ได้เลยครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่เก่งอีกรอบนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการ
ครับ
The Shock ทุกท่านนะครับผม
อือฮึ
ครับ ที่มาของเด็กหญิงซอคือซอเนี่ยไม่ใช่หมายถึงซอที่เป็นเครื่องสีนะครับผม
อือฮึ
ซอนี้เป็นคำภาษาเขมรที่แปลว่าขาวครับ
อ๋อครับครับครับอือฮึ
ครับ งั้นผมเริ่มเรื่องเลยนะครับ
เชิญครับ
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนนั้นพี่ฮุยเขาเรียนอยู่ชั้นประถมครับ
อืม
ตอนนั้นก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักป .4 แล้วจะมีรุ่นพี่ป
ครับ
.6 อยู่คนหนึ่งชื่อว่าพี่ซอนี่แหละครับ
อือฮึ
สาเหตุที่พี่ซอเขาชื่อว่าซอเพราะว่า พี่ซอพอเขาเกิดมาครับผม เขาก็มีลักษณะคือเหมือนตัวขาวทั้งตัวครับแม้แต่เส้นผมครับผม
อ๋อแค่
คือเหมือนเป็นคนเผือกเนี่ยครับ
อ๋อเอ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 อ
ครับ พี่ซอก็ นอกจาก ตัวแกจะแปลกกว่าคนอื่นด้วยครับความที่ว่าพ่อแม่ก็เป็นคนบุรีรัมย์คน บุรีรัมย์ส่วนมากสมัยนั้นก็จะผิวคล้ำนะครับผมแต่แกก็เกิดมาตัวขาว
อือฮึ ครับ
แต่หลังจากแกเกิดมาได้ไม่นานครับแม่ของแกก็ทิ้งแกไปคือว่าเหมือนทะเลาะกับลุงพลที่เป็นพ่อของแกนี่แหละแล้วก็เลิกลากันไปด้วยความที่ว่าลุงพลพ่อของพี่ซอเป็นคนขี้เหล้า
ครับ อือฮึ
งานการไม่ค่อยจะทำ
ครับ
พี่ซอก็เป็นเหมือนเด็กหญิงทั่วไปครับร่าเริงแจ่มใสอะไร อัธยาศัยดี
อืม
และช่วงสมัยนั้นนะครับผม คือจะมีครูใหญ่ สมัยนั้นจะชื่อว่าผมให้ชื่อว่าครูมงคลแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ครูมงคลตั้งแต่ย้ายมาประจำอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยครับผม
อืม
แกก็จะเป็นที่รักใคร่ของผู้ปกครองของชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับผมเพราะว่าเหมือน พอแกเข้ามาแกก็พัฒนาให้โรงเรียนมันดีขึ้นแล้วก็แกเป็นคนอัธยาศัยดีครับในหมู่บ้าน เวลามีงานมีการอะไรแกก็จะเข้าไปถึงหมดครับเหมือนเข้าถึงชุมชนน่ะพูดง่ายๆ
อืมอืมอืมดูแลดีว่างั้นเถอะอืมอืม
ช่วย ดูแลครับผม คือเด็กนักเรียนคนไหนที่ว่าเรียนดียากจนอะไรเนี่ยแกก็พยายามประสานงานติดต่อทางราชการหาขอทุน อะไรให้เด็กนักเรียนนะครับผม
ครับ
ทำให้แกเป็นที่รักใคร่ของ ผู้ปกครองของชาวบ้านในชุมชนละแวกนั้น
อือฮึ
และแม้แต่นักเรียนในโรงเรียนก็ ชอบ คือว่ารักครูใหญ่ครูมงคลคนนี้มากเพราะว่าสมัยก่อนนะครับผมคือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะ
อืม
เรื่องการที่นักเรียนตีเด็กนี่เป็นเรื่องปกติครับผม
ถูกต้องใช่ๆๆ
ครับแต่ตั้งแต่พอครูมงคลแกมาอยู่นี่แกก็จะเรียกประชุมคุณครูในโรงเรียนแล้วก็จะ
อือฮึ
อธิบายถึงว่าจะ เราไม่จำเป็นเราอย่าไปตีเด็กให้เน้นถามแล้วก็เน้นสั่งสอนคือว่าอบรมตักเตือนเอา
ครับ
ถ้ามาไม่สุดจริงๆก็ไม่อยากให้ลงไม้ลงมือตีอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ
ทำให้ตั้งแต่พอครูมงคลแกมาเป็นประจำเป็นครูใหญ่ที่เนี่ย
ครับ
เด็กนักเรียนก็อยากจะมาเรียนกันอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ
เรื่องราวก็ผ่านไปด้วยดีครับผม
ครับ
จนมาวันหนึ่งครับผม พี่ซอก็มาที่โรงเรียนกับพ่อของแกคือแกก็มาเรียนปกติแต่วันนั้นลุงพลแกมาด้วย
อืม
และแกก็มาโวยวายกับครูมงคลเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
บอกว่าพี่ซอเขาตั้งท้อง
ฮะ
ให้ครูมงคลรับผิดชอบอะไรเงี้ยฮะ
เออๆๆ
กล่าวหาว่าครู มงคลเป็นคนทำพี่ซอท้อง
คือเอออะฮะๆคือครูมงคลข่มขืนน้องว่างั้นเถอะใช้คำนี้เลยนะ
คือว่าข่มขืนพี่ซอทำพี่ซอท้อง
อืม อืม
แต่คือตอนนั้นครูมงคลแกก็ไม่รับครับบอกแกไม่ได้ทำพอมันมีเรื่องมีราวก็ต้องตามผู้ใหญ่บ้านอะไรมาครับชาวบ้านได้ยินข่าวเขาก็มาที่โรงเรียนมากัน
ครับ อือฮึ ครับ
คือลุงพลแกก็โวยวายใหญ่เลยว่าหาว่าครูมงคลน่ะทำพี่ซอท้องอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
แต่ชาวบ้าน แม้แต่ผู้ใหญ่บ้านที่มาครับเขาก็ ฟังเรื่องแต่คือเขาบอกว่ายิ่งเป็นพวกชาวบ้านที่มาเขาบอกเขาไม่เชื่อ
อืม
เขาหาว่าลุงพลขี้เมามาหาเรื่อง ครูมงคลอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบต้องการเงินหรือเปล่ามาแบล็กเมย์หาว่าครูมงคลทำพี่ซอท้องบอกว่าลูกสาวเองก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา
อือฮึอือฮึ
ครูเขาจะเอาไปทำไม
อืม
คือต้องบอกว่าครูมงคลตอนนั้น แกก็คืออยู่แค่ปีนั้นปีหนึ่งแกก็จะเกษียณอายุแล้วนะครับพี่เก่ง
ก็อายุ59นะก็มีอายุแล้วนะถ้ามองแบบนั้นนะครับอือฮึ
ครับ แล้วก็คือครูมงคลแกเป็นคนไม่มีครอบครัวนะคือแกยังไม่มีลูกไม่มีเมีย
อืม
แต่ด้วยความที่แกเป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกันแหละแต่แกอยู่คนละอำเภอพอแกมาอยู่โรงเรียนเนี่ย
ครับ
แกก็เลยอาศัยนอนบ้านพักครูที่อยู่ในโรงเรียนเอาครับ
อือฮึ
คือชาวบ้านเขาก็พากันไม่เชื่อ
ครับ
แล้วก็พากันด่าลุงพลด่าถึงพี่ซอครับว่ามาหาเรื่องครู มงคลครูมงคลเขาก็ดีแสนดีอะไรเงี้ยครับผม
อืมๆ
นี่พอ มัน เถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องราวมันชักจะบานปลายครับเดี๋ยวมันจะเกิดการลงไม้ลงมือกันอะไรเงี้ย
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยบอกให้ลุงพลกลับไปบ้านก่อนอะไรเงี้ยไปสงบเสียอารมณ์ก่อน
อือฮึ ครับ
ซึ่งว่าทุกคนเขาสอบถามพี่ซอพี่ซอแกก็ไม่กล้าพูดอะไรครับผมแกได้แต่เงียบ
อ้อๆ ครับ
ทีนี้หลังจากเรื่องราวเนี่ยครับพี่ซอก็ยังมาเรียนตามปกติ
อืม
แต่ ที่ไม่ปกติคือคนในหมู่บ้านนั้นน่ะก็เริ่มบูลลี่ลุงพลบูลลี่พี่ซอครับผม เริ่มมีการพูดจาถากถางว่า
อืม ครับ
ทำไมอยู่ดีไม่ว่าดีมาหากล่าวร้ายคนดีๆอย่างครูมงคลอะไรเงี้ยครับผม
อืมๆ
แม้แต่เวลาพี่ซอมาโรงเรียนครับพวกมุดเพื่อนก็เริ่มแบบตอนนี้เหมือนพี่ซอก็เริ่มอยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
เพื่อนๆก็เริ่มไม่ค่อยจะเอาพี่ซอเหมือนแยกกลุ่มอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ
ทำให้พี่ซอต้องเก็บตัวเงียบ
ครับ
ทีนี้พอเรื่องราวนี้มันผ่านได้ประมาณสัก 4-5 วันครับผม
อืม
จนมัน วันนั้นก็เช้ามา ก่อนจะเข้าแถวครับผม
ครับ
อยู่ก็มีเด็กนักเรียน2 คนนะวิ่งก็คือหอบมาตามพวกคุณครูครับผมบอกว่า
อืมๆ
เขาเห็นเหมือนมีคนจมน้ำอยู่ในสระครับผม
อะฮะๆ
ทีนี้พวกครูเขาก็วิ่งกันไปดู ก็มันจะเห็นลักษณะที่เห็นคือเป็นเหมือนคล้ายๆเสื้อนักเรียนครับลอยอยู่ในน้ำครับผม
ครับ
พวกครูก็ไปงม พอลงไปงมขึ้นมาครับ
อืม
ปรากฏว่า มันเป็นพี่ซอครับผม
ฮะ
ครับพี่ซอจมน้ำตายแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งอะไรมา
อืม
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะตายมาตั้งแต่เมื่อเย็นนะครับผมน่าจะจมน้ำแต่เมื่อเย็นแล้วเพราะว่าเริ่มผิวหนังพี่ซอก็เริ่มซีดแล้วเหมือน
อืมๆๆครับ
คล้ายๆแช่น้ำเมื่อคืนหนึ่งครับ นี้ก็ เขาก็ นำก็มี สาเหตุว่าพี่ซอเป็นไรถึงจมน้ำตายอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ชาวบ้านก็เลยว่าสงสัยมัน รู้สึกผิดที่ว่า มากล่าวหาครูมงคลอะไรเงี้ยครับเลยฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ตำรวจแต่มีอยู่ในตำรวจท่านหนึ่งที่ว่าเขามาครับเหมือนเขา
อือฮึ
ยังไม่ปักใจเชื่อว่าพี่ซอฆ่าตัวตายครับผม
อืม
เขาก็พยายามสอบปากคำครูในโรงเรียน เด็กนักเรียนทุกคนครับแต่ก็ ยังไม่ได้เรื่องได้อะไรเพราะว่าไม่มี ครั้งสุดท้ายไม่มีใครเห็นพี่ซอไงครับผม
คือไม่มีเห็นน้องตอนก่อนที่มีชีวิตครั้งสุดท้ายอะเนาะก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอืม
ใช่ครับผมว่า ก็รู้ว่าเหมือนว่าก็เลิกเรียนไปก็ต่างคนก็ต่างกลับบ้านอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าพี่ซอกลับบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้ พอพี่ซอเสียชีวิตนะครับผมครูมงคลแกก็เหมือนเป็นพ่องานให้เลยมาช่วย
อืม
จัดงานศพอะไรให้เหมือนบอกกับพวกชาวบ้านว่า ยังไงเด็กมันก็ตายไปแล้วก็อย่าไปถือโทษโกรธมันอะไรเลยเนี่ยครับผม
ครับ
พอยิ่งครูทรงคนแกทำอย่างเงี้ยครับชาวบ้านเขาก็ยิ่งแบบ
อือฮึ
รักแบบเหมือนแบบปลื้มไปเลยว่าดูซิขนาดเด็กมัน มากล่าวหากล่าวร้ายแกยังไม่ถือสาอะไรเงี้ยครับผม
อื มๆๆๆเป็นที่รักใคร่ขึ้นไปอีกอือฮึ
ใช่ครับผม
ครับ
พอหลังจาก ครู งานศพของพี่ซอผ่านไปได้ไม่นานครับ
ครับ
วันนั้นที่หมู่บ้านก็เหมือนมีงานอีกนะ น่าจะเป็นงานบวชหรืองานอะไรเนี่ยนะครับแล้วครูมงคลเขาก็มาที่งานหนึ่ง
อือฮึ
มางานปกติครับผม
ครับ
แล้ววันนั้นลุงพลน่ะแกเมามาจากไหนไม่รู้ครับผมแกเข้ามาทำร้ายร่าง
อืม
คือมาต่อยครูมงคลแล้วมาทำร้ายร่างกายครูมงคลและด่าครูมงคลว่าครูมงคล
อื มๆๆๆ
ทำให้พี่ซอต้องตายอะไรเนี่ยครับผม
ครับ
พอชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ชาวบ้านเขาก็มาแยก
อือฮึ
เหมือนแยกแล้วครูเหมือน ลุงพลก็ยังจะโวยวายจนชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขาก็ลุมประชาทัณฑ์ลุงพลนะครับผม
โอ๊ยสงสารลุงพลอืม
จนลุงพลสลบไปแล้วทีนี้เหมือนเขาบอกว่า
อืม
ถามครูมงคลว่าเอาไงดีเนี่ยแจ้งตำรวจจับไหมว่าทำร้ายร่างกายครูมงคลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ครูมงคลแกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอก
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ ครูนี่ดีนะขนาดมันจะ มาทำร้ายร่างกายครูครูยังไม่เอาเรื่องมันเลยอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึๆ
ชาวบ้านเขาก็เลยแบกลุงพลที่สลบแล้วกลับไปบ้านไป
ครับ
และหลังจากเหตุการณ์วันนั้นครับผ่านมาเรา5-6 วันนะครับผม
อือฮึ
ชาวบ้านก็แปลกใจเอ๊ะไม่เห็นหน้าลุงพลเลยเพราะปกติลุงพลต้องทุกวันต้องออกมาตามร้านค้ามาหาซื้อเหล้ากินอะไรครับผม
อืม
แต่นี่ก็คือหายไปเลย
ครับ
ทำให้ เพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงก็เริ่มสงสัยครับ
อือฮึ
ก็พากันไปดู
ครับ
ที่บ้านของลุงพลพอไป
อืม
ถึงบ้านของลุงพลครับเห็นบ้านยังปิดสนิทอยู่แต่
อืม
ที่มันผิดปกติคือมันมีกลิ่นเหม็นที่ เหม็นเน่าโชยออกมาครับจากในตัวบ้าน
เหม็นเน่าลักษณะแบบไหนเหมือนกลิ่นศพกลิ่นของเน่าหรือกลิ่นอะไรยังไงครับ
ใช่เหมือนของ เหมือนคล้ายๆมีอะไรตายอยู่ครับผม
อ๋อๆๆๆครับ
ทีนี้ชาวบ้านเขาเริ่มมันไม่น่าจะปกติแล้วแหละก็เลยไปตามผู้ใหญ่บ้านตามอะไรมาเสร็จก็
อืม ครับ
เปิดบ้านเข้าไปพอเปิดบ้านเข้าไปก็ได้แล้วครับมันคือกลิ่นเหม็นก็ปะทะออกมาครับผมจนบางคนทนไม่ไหวต้องวิ่งออกไปอ้วกอะไรเงี้ยครับผม
อือฮึ เออๆ
คนที่ยังทนไหวก็ฝืนใจเข้าไปดูพอ เข้าไปดูในบ้านสิ่งที่เห็นแค่นั้นแหละครับผม
ครับคือ
เห็นร่างของลุงพลนะครับผมแขวนคออยู่บนขื่อของบ้านครับ
อือฮึ
ลักษณะที่บวมอืดแล้วครับเหมือนตายมาหลายวันแล้วครับ
อา เออๆๆๆ
และมันยิ่งกว่านั้นนะพี่เก่ง
คือ
พอคนที่เข้าไปเห็นน่ะ พอจังหวะที่เห็นน่ะสักศพของลุงพลแขวนอยู่ได้สักพักอ่ะ
อืม
เหมือนร่างของลุงพลอ่ะมันหลุด
โอ
คือตรงส่วนค
๊ย
อกับลำตัวมันหลุดลงมากับพื้นครับปุ๊บ
ครับโอ้โฮ
เดี๋ยวก็กระจายน้ำหนองน้ำอะไรแบบกระจายเลย
อือฮึเออๆๆ
ส่วนหัวก็ยังแขวนอยู่ติดอยู่กับ
กับเชือกที่แขวนคออยู่อะนะ
เชือกครับผม ครับ
อือฮึ
คนที่เห็นตอนนั้นคือใครที่ใจไม่แข็งนี่ แบบกรี๊ดแตกเลยครับผม
ครับๆ
นี้ก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งอะไรมาก็ เพราะว่าสันนิษฐานว่าลุงพลน่าจะฆ่าตัวตาย
อือฮึ
มาได้ราว5-6 วันแล้วแหละ
ฮะเดี๋ยว5-6วันเหรอ
ก็คือประมาณหลังจากเพราะว่า
อืมๆ
จากที่ไปทำร้ายร่างกายครูมงคลอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
เออๆ ครับๆก็เลย ก็นึกอารมณ์คงเสียใจอะเนาะที่ชาวบ้านไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็
ครับผม ก็น่า
เออๆครับ
จะฆ่าตัวตายตั้งแต่ครั้งนั้นเลย ครับก็ เนื่องจากว่าลุงพลน่ะแกก็ไม่มีญาติที่ไหนแล้วเพราะอะไรแกก็มีแค่พี่ซอเป็นลูกสาวคนเดียวหลังจากพี่ซอเสียแล้วลุงพลเสียก็ไม่มีญาติที่ไหนชาวบ้านก็เลยช่วยจัดงานตาม
อืม ก็
ยถากรรมอะไรเนี่ยครับผม
ครับอือฮึ
ครูมงคลเขาก็มาเป็นเจ้าภาพงานให้ครับด้วยความว่าเหมือนว่าสงสารอะไรเนี่ย
อืม ครับ
มาช่วยงานมาอะไรจัดเหมือนเป็นแม่งานเป็นเจ้าภาพอะไรให้ทุกอย่าง
อืม
นี่ชาวบ้านก็ยิ่งได้ใจชาวบ้านเขาไปใหญ่เลยเพราะว่า
ใช่ๆ
เขาไม่โกรธเคืองสองพ่อลูกอะไรเนี่ยครับผม
ไม่ถือแค้นไม่ถือโกรธอะไรทั้งสิ้นอืมอืม
ใช่ครับ พอหลังจาก งานศพของลุงพลผ่านไปครับ
ครับ
คราวนี้ ทุกคนในโรงเรียนก็เริ่มรู้สึกแปลกๆครับผม
ไอ้รู้
เพราะว่าครูมงคลแกเริ่มเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงครับ
จากที่ว่าเป็นคน จิตใจดีอะไรนี่เจอเด็กนักเรียนยิ้มแย้มให้เด็กนักเรียนอะไรครับเหมือนแกเริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้น
อ้อ อืม
จากไม่เคยดุด่าใครก็เริ่มดุด่าขึ้นนะเหมือน
ครับ
จะมีอะไรในใจสักอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือตอนนั้นแต่ก็ ละคนก็ ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าครูมงคลคงจะเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปเรื่อยๆจนวันนั้นพี่หุยเขาก็ เข้าค่ายลูกเสือพอดีก็เหมือนเดิมว่าสมัยก่อนเข้าค่ายลูกเสือก็ไม่ได้
อืม
ไปเดินทางไกลที่ไหนก็พักที่โรงเรียนครับ
อาถูกต้องใช่ๆ
ตอนนั้นก็เป็นช่วงเย็นช่วงที่ว่า พวกลูกเสือกำลังหุงหาอาหารกันอยู่ครับผม
ครับ
คือผมลืมบอกพี่เก่งไปว่าสมัยนั้นอ่ะ อาคารเรียนอ่ะมันจะเป็นอาคารไม้ครับผม
อืมอาทุกที่ทุกที่อยู่แล้วแหละสมัยนั้นน่ะนะเออ
ครับผมอาคารหนึ่งก็เป็นอาคารไม้ยกพื้นสูงจาก
อืม
พื้นดินราวๆก็ประมาณ เมตรกว่าก็จะมีตั้งแต่ชั้นปเด็กเล็กไปจนถึงชั้นป .4 ส่วนอาคาร2ก็จะมีชั้นป
ครับ
.5 ถึงชั้นป
อืม
.6 แต่อาคาร2จะยกพื้นสูงจากพื้นดินหน่อยประมาณสัก2 เมตรกว่าครับ
อือฮึๆ
แล้วก็มี ทำเป็นแล้วก็มีอาคารอีกอาคารหนึ่งทำเป็นเหมือนห้องพักครูครับผม
ครับ
ระหว่างช่วงที่พี่หุยกำลังเหมือนทำกับข้าวกินนะแกเหมือนเห็นแกสายตาแกมองไปเหลือบไปเห็นครูมงคลนะเดินออกมาจากห้องพักครู
อืม ครับ
แล้วก็เดินขึ้นไปตรงอาคาร2ครับผม
อือฮึ
คือลักษณะพี่หุยจะเห็นเหมือนครูมงคลเดินเหมือนคนเหม่อๆครับผม
เหม่อลอยดูแบบไม่มีกะจิตกะใจเดินแบบทอดอารมณ์ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะ
ครับผม ครับใช่ครับก็แกพยายามมองเรื่อยๆแกก็พยายามจิตให้เพื่อนเพื่อนดู
ครับอืมๆ อา
พอครูมงคลเดินเข้าไปจนถึงระเบียงของ อาคาร2ครับผม
ครับ
แกก็ปีนขึ้นไปตรงระแนงครับผมระแนงที่ว่ามันกันให้เด็กตกเด็กอะไรใช่ไหมครับ
อาๆๆๆนึกออกๆอืม
พอแกเห็นมันแปลกๆแล้วเหมือนครูแก พอปีนขึ้นไประแนงแล้วเหมือนแกยืนอยู่
ครับ
มองก็เลยเป็นบอกให้พวกครูคนอื่นมาดูเขาเรียกครูพอครู ไปเรียกครูครูเขาเห็นก็พยายามวิ่งไปเหมือนจะร้องเรียก
อืมๆอืมๆ
เตือนสติครูมงคลนะครับผม
ครับ
แต่เหมือนร้องเรียกเท่าไหร่เหมือนครูมงคลก็ไม่ได้ยินครับ
เออ
แล้วสักพักอ่ะ
อะฮะ
เหมือนครูมงคลแกทิ้งตัวลงมา
เออ
คือจากระเบียงมาถึงพื้นมันประมาณสัก4 เมตรกว่าๆ5 เมตรอะไรเนี่ยครับ
จริงๆก็ไม่ได้สูงมากนะอืม
ลักษณะ ครับแต่ลักษณะที่แกทิ้งตัวออกมาคือหัวมันลงมาก่อนครับพี่เก่ง
อืม เอาหัวดิ่งลงมาเลย
ใช่หัวดิ่งลงมาครับ
ครับ
แล้ว ทุกคนก็รีบวิ่งไปพอ
อะฮะ
ร่างของครูมงคลตกถึงพื้นก็ได้ยินเสียงดังก๊อบ
เอ๊ย
พอไปถึงคือดูครูมงคลเสียชีวิตแล้วครับเพราะว่าคอแกหัก
ครับ ครับอือฮึ
หลังที่ ชุลมุนวุ่นวายดูครูมงคลกัน
อืม
ก็พี่ฮุยกับเพื่อนๆหลายคนก็เหลือบมองไปข้างบน
ครับ
พอสิ่งที่พี่ฮุยเห็นทำให้แกแบบช็อกเลยครับผม
เห็นอะไรอะ
เพราะแกเห็นเป็นเงาร่างคนอยู่ สองร่างครับผมร่างหนึ่งลักษณะเหมือนผู้ชายครับตัวสูงๆ
เออ เออ
ส่วนอีกร่างหนึ่งนี่แกเห็นชัดเลย
ครับ
เพราะมันเป็นร่างขาวๆคือแกเห็นจะรู้ทันทีว่าร่างนั้นเป็นพี่ซอครับ
เหรอ
ยืนตรงที่ที่ว่าครูมงคล
โดดลงมาเสียชีวิตเออๆๆ
ร่วงลงมาครับใช่ครับ คือเห็นเหมือนเห็นไปจังหวะหนึ่งแล้วก็เหมือนร่างสองร่างนั้นก็หายไปครับผม
ครับ
ทีนี้ก็ครูมงคลเสียชีวิตก็แจ้งตำรวจแจ้งอะไรมาดูแล้วก็
อืมๆ
เหมือนกับว่าครูมงคลฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยคงจะเครียดคงจะอะไรสักอย่างครับผม
ครับ
แล้วก็จัดงานศพ
อืม
พอจัดงานศพสวดศพคืนแรกครับ มันระหว่างที่จัดที่พระสวดอยู่ๆก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งที่ว่าเขายัง ติดใจเรื่องการตายของพี่ซอครับผม
เออๆๆๆ
เขาก็มาปรากฏตัวที่งานพร้อมกับ พี่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะ พี่ฮุยบอกว่าน่าจะอายุประมาณสัก 17-18 ปีได้ครับพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะราวสัก 5-6 ขวบครับ
อืม
เหมือนมาที่งานแล้วก็มากราบศพมาไหว้ศพมาอะไรเนี่ย
อือฮึ
แต่ที่ทุกคนสังเกตเห็นคือชาวบ้านอะไรเขาพูดกัน เด็กผู้ชายคนนี้ครับหน้าตาละไม้คล้ายกับครูมงคลมาก
จริงเหรอ เออๆๆๆ
ใช่ครับ ทีนี้ก็ชาวบ้านก็เลยถามว่าเป็นใครอะไรเนี่ย
ครับ
พี่ผู้หญิงก็บอกว่า แกมาจากอีกหมู่บ้านนึงอะไรเงี้ยแล้วแกบอกว่าเด็กคนเนี้ย
อืมๆ
ที่ว่าชาวบ้านสงสัยว่าทำไมหน้าตาเหมือนครูมงคลเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของครูมงคล
ครับ
กับพี่คนนี้แหละ
อ้าว แล้วไหนครูมงคลเออ
และพี่คนนี้ ก็เลยเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนนะครูมงคลก็เป็นครูใหญ่อยู่โรงเรียนที่แกเรียนนั่นแหละตอนนั้นแกก็อยู่ชั้นป .6 เหมือนครูมงคลก็เรียกให้แกไปทำความสะอาด
อ๋อๆ ครับ
ที่ห้องพักของแกครับผม
ครับ
แล้วครูมงคลก็ปลุกปล้ำแกจนแกท้องนะครับผม
อ้าวโอ้โฮเดี๋ยวนะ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  เท่ากับว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวเกี่ยวกับน้องซอ อย่าบอกนะ
ใช่ครับ ทีนี้ก็ พี่ผู้หญิงคนนี้พอตั้งท้องอะไรเสร็จครูมงคลก็ เหมือนเขามีเงินเขาก็ยัดให้เงินให้ไปแล้วบอกว่า
เออ
ห้ามให้พี่ผู้หญิงคนนี้บอกกับใครเหมือนเอาเงินให้กับพ่อแม่ของพี่ผู้หญิงคนนี้ครับผมว่า
อือฮึ อืม
ด้วยความที่ว่าพ่อแม่กับพี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ฐานะไม่ดีพอได้เงินมาเขาก็ปิดปากแล้วก็กลัวด้วยเพราะครูมงคลขู่ไว้ถ้าเกิดเรื่องนี้แพร่งพรายบอกใครเขาจะ
ครับ
ส่งคนมาจัดการอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แกก็ด้วยความกลัวแกก็ตั้งท้องจนแกคลอดน้องคนนี้ออกมาแล้วแกก็เลี้ยงมาครับผม
เออ
ทีนี้ก็ชาวบ้านเขาก็เริ่ม พอพี่ผู้หญิงคนนี้มาปรากฏตัวพอรู้ความจริงก็เริ่มอ่ะแล้วเรื่องของพี่ซอล่ะอะไรเงี้ยครับผม
เออนั่นน่ะสิครับ
ทีนี้ นายตำรวจคนนี้ครับผมเขาก็เรียกพี่รุ่นพี่คนหนึ่งให้ออกมาพูดความจริงเลยแล้ว
อืม อือฮึ
พี่คนนี้ก็เป็นพี่ชั้นป .6 เหมือนกันครับผมชื่อว่าพี่เสิร์ช
ครับ พี่เสิร์ชนี่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
เป็นผู้ชายครับแต่ใจเป็นหญิงครับ
ครับ อืมอือๆๆๆ
คือแกเป็นผู้คนตุ้งติ้งมาตั้งนานแล้ว
ครับครับ
คือตอนนั้นที่แต่ด้วยความที่พี่เสิร์ชตอนเรียนแกเป็นคนที่กลัวมากอะไรโดนเพื่อนแกล้งโดนอะไรแกก็จะ
อืมๆ
ไม่ค่อยอะไรมาก
ครับ
แต่ตำรวจท่านนี้ก็เรียกมาแล้วบอกให้พี่เสิร์ชพูดความจริงที่วันที่พี่เสิร์ชเห็นอะไรเงี้ย
อือฮึ
คือพี่เสิร์ชแกก็กลัวแกก็ยังไม่กล้าพูดทีนี้
ครับ
นายตำรวจก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงก็ นายตำรวจก็อยู่ตรงนี้แล้วคนที่ขู่พี่เสิร์ชไว้อะเขาก็เสียแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ
พี่เสิร์ชก็เลยตัดสินใจเล่าว่าวันนั้นน่ะ หลังจากเลิกเรียนแล้วพี่เสิร์ช คือต้องบอกว่าสระน้ำที่ พี่ซอแกเสียชีวิตนะครับผม
ครับ
รอบๆสระมันจะมีต้นขี้เหล็กอยู่ครับพี่เก่ง
อืมๆ
แล้วเหมือนวันนั้นก็คือว่าก่อนจะกลับบ้านแล้ว แม่ของแกได้สั่งไว้ตั้งแต่เช้าบอกว่าก่อนกลับบ้านให้เก็บขี้เหล็กมาด้วยเดี๋ยวแกจะทำแกงขี้เหล็กให้กินอะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่เสิร์ชแกก็ปีนอยู่บนต้นไม้เก็บขี้เหล็กคือเด็ก
อืม
ในโรงเรียนทั้งเด็กทั้งครูก็กลับกันหมดแล้วแหละ
อืม
ตอนแกเก็บใกล้จะเสร็จแกจะกลับแกได้ยินเสียงร้องของเด็ก ของผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกำลังถกเถียงกันนะครับผม
ครับครับ
และแกเห็นเป็นครูมงคลเนี่ย เหมือนกำลังฉุดกระชากลากพี่ซอมาที่สระครับผม
อ้อ
พอมาถึงตรงขอบสระก็เหมือนจะเถียงกันอยู่แล้วก็ ครูมงคลเขาก็ผลักพี่ซอตกน้ำไปครับผม
โอ้โฮ
แล้วครูมงคลก็ลงไป กดร่างพี่ซอ
อะฮะ
กดจนพี่ซอเหมือนพยายามดิ้นสู้ดิ้นสู้จนเขาดิ้นดิ้นไม่ไหวแล้วเหมือนพี่ซอนิ่งไปครับผม
ครับ จนขาดใจตายสำลักน้ำเสียชีวิต
ใจขาดใจตายครับครับ
โอ
ก็คือเหมือน้ พี่เสิร์ชเขาเห็น ตอนนั้นนะครับผมเขาก็ตกใจแล้วเขาก็กรี๊ดออกมาครับ
ครับ อืมอืม
ทำให้ครูมงคลก็เห็นรู้ว่าพี่เสิร์ชเห็นครูมงคลก็ลากพี่เสิร์ชมาแล้วก็ขู่พี่เสิร์ชว่า
ครับ ครับ
ถ้าพี่เสิร์ชเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครอ่ะเขาจะฆ่าพี่เสิร์ชอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โฮโอ้โฮ
คือตอนนั้นพี่เสิร์ชเขาก็กลัวแล้วครูมงคลอ่ะเขาก็ลากพี่เสิร์ชไปที่บ้านพักครูครับผม
ครับ อืม อืมอืม
แล้วเขาก็กระทำชำเราพี่เสิร์ชครับ
โอ้โฮทำไมครูมงคลเป็นคนแบบนี้อะ
ครับผม
อะฮะ
ก็ ทีนี้พอหลังจากเรื่องราวความจริงมันกระจ่างชาวบ้านเขาก็เลย โอ้โหว่า คนดีคน ประเสริฐที่ว่าพวกเขารู้จักครูมงคลที่แสนดีของเขาไม่คิดว่าเบื้องหลังจะเป็นคนแบบนี้ครับผม
ครับ ครับครับ
ทำให้ชาวบ้านที่ว่าเคยพากันก่นด่าพี่ซอกลด่าลุงพลเนี่ยถึงกับรู้สึกผิดนะครับผม
อืม ครับ
เรื่องราวก็มีประมาณนี้พี่เก่ง
โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ยวุฒิแต่ละครั้งที่มาเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้นะที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนะขออนุญาตถามก่อนนะครับว่า
ครับ
โรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนเดียวกับที่เด็กหญิงสำเนียงเนี่ยเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ฮุยเรียนโรงเรียนเดียวกับผมและสระนี้ก็มีสระเดียวครับผม
หรอถ้า
พี่ซอคือศพแรกที่เสียชีวิตในสระนี้
หรอครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมัน โอ้เดี๋ยวครูมงคลทำไมมันถึงได้เป็นแบบ โอ้โหใจร้ายใจมารขนาดนี้เรียกว่าพ่อพระในเขาเรียกต้องเรียกว่าซาตานในคราบนักบุญเลยนะ ถ้าแบบเนี้ย
ครับ คือเหมือนคล้ายๆว่านายตำรวจที่เขามาทำคดีเขารู้สึกสืบมาเขาว่าครูมงคลเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็น
โอ้
เกี่ยวอะไรกับโรคจิตบางอย่างที่คือเขาไม่ยอมมีครอบครัวคือว่าเขาชอบเด็กมากกว่าเขาชอบมีความสัมพันธ์กับเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเขาได้หมดอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยครับแต่กลายเป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของโอ้โหเรื่องของสิ่งที่มันแบบ คืออย่าเพิ่งรีบตัดสินใคร ในเว็บแรกที่คุณเห็น ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับที่รอวุฒิจนถึงตอนประมาณสักตีหนึ่งนะฮะสุดยอดมากครับยกนิ้วให้เลยวุฒินะฮะสุดๆจริงๆนะขออนุญาตต้องบันทึกเรื่องนี้ไว้เลยนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
สอนใจเป็นคติได้เป็นอย่างดีขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมวุฒิเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่เก่งครับ
สวัสดีครับ